ขอความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแด่ท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลายโดยทั่วกัน ขอนำเสนอธรรมประพันธ์เรื่องพระอานนท์เงาพระพุทธองค์ ผลงานของท่านอาจารย์พันเอกพิเศษทองคำศรีโยธิน อดีตหัวหน้ากองอนุศาสนาจารย์ทหารบก ท่านเป็นยอดวิทยากรนักบรรยายธรรมะที่ละเอียดสุขุมลุ่มลึก ที่ผู้ฟังติดตามเป็นจำนวนมาก เป็นวิปัสสนาจารย์ผู้สอนอบรมธรรมะภาคปฏิบัติ แก่ศิษยานุศิษย์ที่ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ และสำนักปฏิบัติอีกหลายแห่ง ท่านปรารภงานประพันธ์เรื่องพระอานนท์เงาพระพุทธองค์ว่า ท่านเขียนเผยแผ่ด้วยความชื่นชมหลงไหลในอัจฉริยภาพ และด้วยความอยากจะให้ผู้เลื่อมใสได้เลียนแบบ นำมรดกธรรมอันล้ำค่าของพระอานนท์มาใช้ในชีวิตจริง ซึ่งพระท่านใช้ว่าโอปนยิโกน้อมนำธรรมะเข้ามาในตน พระอานนท์เป็นยอดเลขานุการของโลก ลำพังพรแปดประการที่พระอานนท์ทูลขอจากพระศาสดา ก็เป็นเพชรเม็ดเอกหาผู้จะเทียบเทียมมิได้แล้ว อัธยาศัยอาจาระมารยาทสุภาพอ่อนโยน ยอดคนต้องอ่อนมีเสน่ห์อย่างยิ่ง อย่าว่าแต่มนุษย์จะหลงไหลเลยแม้ช้างที่อยู่ในป่ากับพระพุทธองค์ก็ต้องมนต์ของพระอานนท์เข้าด้วยเหมือนกัน พระอานนท์เป็นยอดกตัญญูทั้งต่อพระบรมครูพระประยุรญาติและมหาชน จะเห็นได้จากฉากที่ประทับใจที่สุด ฉากสุดท้ายของชีวิต ท่านวางแผนปรินิพพานการตายของท่าน มอบให้เป็นของขวัญแก่พระญาติทั้งศากยวงศ์และโกริยวงศ์ และพระสกนิกรทั้งสองฝั่งแม่น้ำโรหิณีให้ได้รับความบันเทิงใจได้อย่างน่าอัศจรรย์ ขอนอบน้อมเงาพระพุทธองค์ด้วยความเคารพยิ่ง พันเอกพิเศษทองคำศรีโยธิน สำหรับตอนนี้เป็นตอนที่สิบเอ็ด สถาบันภิกษุณี เรื่องพระอานนท์ถูกคณะสงฆ์ตำหนิปรับอาบัติ ในการที่ได้ถวายเหตุผลและวิงวอนพระพุทธองค์ให้ประทานการบวชเป็นภิกษุณี แก่พระนางมหาประชาบดีโคตมีพระน้านางได้สำเร็จ เป็นเหตุให้เกิดสถาบันภิกษุณีคู่กับสถาบันภิกษุนั้น เป็นเรื่องที่ควรศึกษาและวิจารณ์ให้ถึงเนื้อแท้ ถึงพระปัญญาคุณและพระกรุณาคุณของพระศาสดา ต่อพระน้านางและการสถาปนาสถาบันภิกษุณีขึ้นในพระพุทธศาสนา มองตื้นๆใครก็เข้าใจว่าพระพุทธองค์ทรงจำยอมเหตุผลของพระอานนท์ จึงให้มีภิกษุณี แต่ความจริงอันถ่องแท้นั้นเป็นพระสัพพัญญุตญาณของพระศาสดาอย่างเรียบร้อยรอบคอบ ในอันที่จะก่อตั้งขบวนการภิกษุณีนี้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด ส่วนพระอานนท์นั้นเป็นเพียงตัวประกอบ ช่วยประสานเชื่อมโยงให้บรรลุเป้าหมายเท่านั้น จะขออนุญาตค่อยๆนำท่านมาสัมผัสกับพระปรีชาญาณอันล้ำลึกของพระบรมศาสดาตามลำดับดังนี้ ข้อหนึ่ง โครงสร้างของพระพุทธศาสนาว่าจะต้องประกอบด้วยบริษัทสี่คือภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก และอุบาสิกา มีพร้อมกับที่พระพุทธองค์ตกลงพระทัยจะสถาปนาพระพุทธศาสนาขึ้นในโลก ตั้งแต่เมื่อตรัสรู้ใหม่ๆแล้ว ไม่ใช่มาบังเอิญจะมีภิกษุณีเพราะการอ้อนวอนของพระอานนท์ก็หามิได้ ถ้าเป็นอย่างนั้น ก็ไม่คู่ควรกับพระสมัญญาที่ว่าสัพพัญญู ผู้ทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง รู้รอบ รู้แจ้ง ทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคต หลักฐานแรกที่จะนำมายืนยันก็คือบาลีมหาวรรคทีฆนิกายวินัยปิฎก ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่สุด พระพุทธเจ้าตรัสแก่พระอานนท์ที่ปาวาลเจดีย์ว่า อานนท์ ครั้งหนึ่ง เมื่อเราอยู่ที่ตำบลอุรุเวลาใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชราที่ต้นไทรเป็นที่พักร้อนของเด็กเลี้ยงแพะ เมื่อได้ตรัสรู้ใหม่ๆ มารผู้มีบาปได้เข้ามาหาเราถึงที่นั่น ยืนอยู่ในที่ควรแล้วกล่าวกับเราว่า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงปรินิพพานเถิด ขอพระสุคตเจ้าจงปรินิพพานเถิด บัดนี้เป็นเวลาสมควรปรินิพพานของพระผู้มีพระภาคแล้ว เราได้กล่าวกับมารนั้นว่า ท่านผู้มีบาป เราจักยังไม่ปรินิพพานก่อน ตลอดกาลที่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาผู้เป็นสาวกสาวิกาของเรา ยังไม่เป็นผู้ฉลาด ยังไม่ได้รับคำแนะนำ ยังไม่แกล้วกล้า ยังไม่เป็นพหุสูตรทรงธรรม ปฏิบัติธรรมควรแก่ธรรม ปฏิบัติถูกต้อง ปฏิบัติตามธรรม ยังต้องเรียนความรู้ของอาจารย์ตนต่อไปก่อน จึงจักบอกแสดงบัญญัติ แต่งตั้งเปิดเผยจำแนกกระทำให้ตื้น ซึ่งพระสัทธรรม จนข่มขีถ้อยคำอันเป็นข้าศึกที่เกิดขึ้นแล้วให้สงบโดยธรรม แล้วแสดงธรรมประกอบด้วยความน่าอัศจรรย์ได้ สรุปสั้นๆพอได้ใจความก็ว่า เมื่อพระพุทธองค์ตรัสรู้ใหม่ๆยังไม่ได้ลงมือประกาศศาสนา พญามารก็มาขัดขวางขอให้พระองค์ปรินิพพานได้แล้ว พระองค์ตรัสตอบว่าเราจะประกาศศาสนาจนมีบริษัทสี่คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา มีทั้งสาวกทั้งสาวิกาคือพระผู้หญิง และก็จะต้องใช้เวลาประสิทธิ์ประสาทความรู้ความสามารถให้จนถึงขั้นสามารถแสดงธรรมประกอบด้วยความน่าอัศจรรย์ได้เสียก่อน ต่อจากนั้นเราจึงจะปรินิพพาน และก็ช่างสอดคล้องน่าอัศจรรย์ยิ่ง ครั้นใกล้จะปรินิพพานพระองค์ก็ตรัสกับพระจุนทะ ในทำนองนั้นอีกว่า ในบัดนี้เราแลเป็นศาสดาบังเกิดขึ้นในโลก อันหนึ่งธรรมเราได้กล่าวได้ดีแล้ว เป็นเครื่องนำสัตว์ออกจากห้วงทุกข์ ชื่อว่าประกาศไว้แล้วโดยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันหนึ่ง สาวกทั้งหลายเราก็ได้สอนให้รู้แล้วในสัทธรรมพรหมจรรย์อันบริบูรณ์สิ้นเชิง เราได้กระทำให้แจ่มแจ้ง ทำให้เป็นสิ่งประกอบด้วยความน่าอัศจรรย์ พอเพียงให้ประกาศได้ด้วยดีโดยเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายแล้ว จุนทะ ในบัดนี้เราเป็นศาสดาที่แก่เฒ่ารู้ราตรีนานบวชนานมีวัยยืดยาวผ่านไปแล้วโดยลำดับ จุนทะ ในบัดนี้ภิกษุผู้เถระผู้เป็นสาวกของเราล้วนเป็นผู้ฉลาดแกล้วกล้า ลุธรรมเป็นเครื่องเกษมจากโยคะ สามารถสอนสัทธรรมสามารถข่มขี่ถ้อยคำอันเป็นข้าศึก ที่บังเกิดแล้วให้สงบราบคาบโดยธรรม แล้วแสดงธรรมพร้อมทั้งความน่าอัศจรรย์ได้ จุนทะ ในบัดนี้พรหมจรรย์คือศาสนาของเราเจริญแพร่หลายเป็นที่รู้จักของมหาชน เป็นปึกแผ่น พอเพื่อเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายประกาศได้ด้วยดีสืบไปได้แล้ว ซึ่งก็แปลว่าพระองค์ทรงทำหน้าที่พระพุทธเจ้าบริบูรณ์แล้วตามที่บอกพญามารไว้แล้ว จึงถึงเวลาที่พระองค์จะปรินิพพานแล้ว เป็นอันว่าโครงการมีพุทธบริษัทสี่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา เป็นโครงการที่พระองค์มีปณิธานอย่างแน่วแน่ตั้งแต่ตรัสรู้ใหม่ๆแล้ว มิใช่เพราะพระอานนท์มาทูลอ้อนวอนแต่ประการใดไม่ แล้วทำไมคณะสงฆ์จึงมาเป็นโจทย์ตำหนิพระอานนท์ว่าเป็นผู้ขวนขวายให้สตรีได้บวชในพระธรรมวินัย และหาว่าท่านใช้ถ้อยคำหว่านล้อมเอารัดเอาเปรียบ จนพระองค์ทรงจำยอมให้พระแม่นะ ได้อุปสมบทเล่า บทบาทในการประทานอุปสมบทภิกษุณีนั้นพระพุทธองค์ทรงใช้กุศโลบายละเอียดอ่อน จนแม้แต่พระระดับพระอรหันต์ก็ยากที่จะติดตามอย่างใกล้ชิดได้ จึงขอให้ท่านได้กรุณาอดทนติดตามต่อไป ได้พบข้อความในพระคัมภีร์เผยแง้มไว้ให้เห็นพระพุทธประสงค์อันล้ำลึกดังนี้ เพราะเหตุไรพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงห้ามว่าอย่าเลยโคตมี บรรพชาของมาตุคามอย่าได้ชอบใจแก่ท่านเลยบริษัทของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ย่อมมีสี่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกามิใช่หรือ บริษัทของพระพุทธเจ้าแม้ทั้งปวงมีสี่ก็จริง ถึงกระนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงมีพระประสงค์จะยังพระนางมหาประชาบดีโคตมีให้ลำบากแล้วจึงทรงอนุญาต ทำให้การบรรพชาเป็นของสำคัญอย่างนี้ว่า สตรีทั้งหลายจักคิดว่าบรรพชาเป็นภิกษุณีนี้ เราได้ยาก ดังนี้แล้วพวกเธอจักบริบาลทนุถนอมไว้โดยชอบ ซึ่งบรรพชาอันเราตถาคต ถูกวิงวอนแล้วมากครั้งจึงอนุญาตให้ โดยทรงพระดำริอย่างนี้จึงทรงห้ามเสียคือห้ามพระน้านางถึงสามครั้ง แม้พระอานนท์มาทูลขอก็ห้ามอีกถึงสามครั้ง ครั้งที่สี่คำทูลถามของพระอานนท์ซึ่งประกอบด้วยเหตุผลของการบรรลุมรรคผลว่า สตรีบวชแล้วจะบรรลุมรรคผลได้หรือไม่ พระองค์ตรัสตอบว่าสตรีก็สามารถบรรลุมรรคผลได้เช่นเดียวกันกับบุรุษ พระอานนท์จึงขอให้ประทานการบรรพชาแก่พระน้านางเถิด พระพุทธองค์จึงทรงให้สตรีบรรพชาได้ด้วยเหตุนี้ พระพุทธเจ้าทรงพระนามพิเศษว่าอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้ฝึกคนทั้งสตรีและบุรุษได้อย่างยอดเยี่ยมไม่มีผู้อื่นใดจะเสมอเหมือน จึงขอขยายความอัจฉริยะของพระพุทธองค์ให้ชัดเจนอีกสักหน่อย พระพุทธเจ้าจะทรงแสดงธรรมหรือจะโปรดประทานมรรคผลแก่ผู้ใด พระองค์จะทรงอย่างรู้อัธยาศัยจิตใจของผู้จะทรงโปรดแต่ละคนอย่างแจ่มแจ้ง จะรู้นิสัย อุปนิสัย สันดาน วาสนา กรรม กิเลส อาสวะ บารมี ตลอดถึงความคิดเห็นในเรื่องทั้งหลาย ทรงทราบชีวประวัติของผู้จะทรงโปรด ทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคต ทรงทราบจุดดีจุดเด่นจุดอ่อนทุกอย่าง ทรงทราบวิธีที่จะฝึกแก้ไขนิสัยและจุดอ่อนเหล่านี้ ความรู้ทั่วถึงเหล่านี้เรียกว่า ทศพลญาณ ญาณที่เป็นกำลังสิบประการ ทิพจักษุตาทิพปัญญาจักษุตาปัญญาพุทธจักษุตาพระพุทธ สมันตจักษุตาโดยรอบสัพพัญญุตญาณอย่างรู้สิ่งทั้งปวงเป็นต้น เป็นความรู้ที่เรียกว่าตรัสรู้ เพื่อยืนยันให้เห็นว่า พระสัพพัญญุตญาณละเอียดอ่อนและห่างจากญาณปัญญาของพระอรหันตสาวกเพียงใด จึงขอนำตัวอย่างปัญญาญาณของพระสารีบุตร ซึ่งได้รับยกย่องว่าเลิศกว่าพระสาวกทั้งหลายในทางปัญญามาเล่าให้ฟัง พราหมณ์ผู้เฒ่ามีนามว่าธนัญชานี ขณะนอนบนเตียงรอความตายอยู่มีศรัทธาอยากจะฟังธรรม ได้ส่งคนไปนิมนต์พระสารีบุตรเถระมาแสดงธรรม ท่านพระสารีบุตรก็มาสอนถึงวิธีเจริญเมตตากรุณาเป็นต้น ซึ่งเป็นเหตุให้ผู้ปฏิบัติไปเกิดในพรหมโลกได้ ครั้นแสดงธรรมแล้วพระเถระก็เดินทางกลับพระวิหารเวฬุวัน ฝ่ายธนัญชานีพราหมณ์ก็กำหนดเจริญเมตตาภาวนาสิ้นชีวิตลงในปัจจุบันทันด่วน ด้วยผลของเมตตาฌานนั้นเขาไปเกิดในสวรรค์ชั้นพรหมโลก เวลาตั้งแต่เขาดับจิตแล้วไปเกิดในพรหมโลกนั้นเป็นเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง เพราะว่าเขาตายไปเกิดเป็นพรหม ก่อนที่ท่านพระสารีบุตรจะกลับถึงเวฬุวันวิหาร พอพระเถระกลับมาถึงพระวิหารก็เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ก็ทรงตำหนิพระสารีบุตรว่า ทำไมจึงไม่สอนวิปัสสนาภาวนาให้พราหมณ์ไปสอนเพียงเมตตาภาวนาซึ่งนำไปเกิดเพียงชั้นพรหมเท่านั้น พระสารีบุตรจึงรีบไปพบธนัญชานีพรหมในพรหมโลกทันทีแล้วก็สอนวิปัสสนาภาวนาให้ธนัญชานีพรหมก็กำหนดภาวนาด้วยตนเองและได้เห็นแจ้งในอริยมรรคได้บรรลุพระนิพพาน พระสารีบุตรมีปรีชาญาณสูงกว่าพระสาวกทั้งหลายถึงอย่างนั้นก็ยังห่างจากพระศาสดาถึงเพียงนี้ แล้วพระอรหันตสาวกอื่นๆเล่าจะทิ้งช่วงห่างไกลจากพระพุทธเจ้าสักเพียงไหน คราวนี้กลับมาดูเรื่องของพระนางมหาประชาบดีโคตมีกันต่อไป สมัยเมื่อพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่นิโครธารามใกล้กรุงกบิลพัสแคว้นสักกะ พระนางมหาประชาบดีโคตมีซึ่งเป็นพระน้านางและเป็นพระมารดาเลี้ยงของพระพุทธเจ้า ตั้งแต่พระองค์มีพระชนได้เจ็ดวัน เข้าไปเฝ้ากราบทูลขอบรรพชา พระพุทธองค์ทรงห้ามถึงสามครั้ง พระน้านางเสียพระทัยแล้วเสด็จกลับไป ครั้งที่สองพระน้านางได้แสดงความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวให้ปรากฏ คือทรงปลงพระเกศานุ่งห่มกาสาวพัส เสด็จพร้อมด้วยหญิงเจ้าหญิงสักยะจำนวนมาก เดินทางด้วยพระบาทเปล่าจากกรุงกบิลพัสไปยังกรุงเวสาลี ถึงที่ประทับณกูตาคารศาลาป่ามหาวัน ทรงกันแสงประทับยืนอยู่ณภายนอกซุ้มประตู พระอานนท์ได้เห็นก็เข้ามาปลอบโยนขอให้ทรงคอยอยู่ที่ซุ้มประตูก่อน รับอาสาจะไปทูลขอบรรพชาให้ และในที่สุดพระพุทธองค์ก็ทรงอนุญาตดังกล่าวแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงตรัสกับพระอานนท์ว่า ถ้าพระน้านางจะทรงรับครุธรรมแปดประการซึ่งเป็นข้อปฏิบัติที่เคร่งครัดนี้ได้ นั่นจึงจะเป็นการบวชของพระนางเถิด คือ หนึ่ง นางภิกษุณีแม้บวชแล้วหนึ่งร้อยปีต้องทำอภิวาทเคารพกราบไหว้ภิกษุแม้บวชในวันนั้น สอง นางภิกษุณีไม่พึงจำพรรษาในอาวาสที่ไม่มีภิกษุ สาม นางภิกษุณีต้องถามวันอุโบสถ แล้วเข้าไปรับโอวาทจากภิกษุทุกกึ่งเดือน สี่ นางภิกษุณีจำพรรษาแล้วต้องปวารณาในสงฆ์สองฝ่าย ทั้งภิกษุสงฆ์และภิกษุณีสงฆ์คือมอบตัวให้ภิกษุสงฆ์ว่ากล่าวได้ตลอดไป ห้า นางภิกษุณีที่ต้องอาบัติหนัก ต้องประพฤติมานัตตลอดปัก คือสิบห้าวัน คือต้องประจานความผิดของตนในสงฆ์ทั้งสองฝ่าย หก สตรีที่จะมาขอบวชเป็นภิกษุณีจะต้องผ่านหลักสูตรนางสิกขมานาสองปีก่อน โดยรักษาศีลหกข้อขาดไม่ได้ คือศีลห้ากับศีลข้อหก คือการเว้นบริโภคอาหารในเวลาวิกาล เจ็ด นางภิกษุณีไม่พึงด่าไม่พึงบริพาทภิกษุด้วยปริยายใดๆ แปด ห้ามนางภิกษุณีว่ากล่าวสั่งสอนภิกษุ ไม่ห้ามภิกษุกล่าวสั่งสอนนางภิกษุณี เมื่อพระนางประชาบดีโคตมีได้รับทราบจากพระอานนท์ก็ทูลตอบว่าขอน้อมรับครุธรรมแปดประการนี้ไว้ด้วยความภาคภูมิใจและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ดุจหนุ่มสาวได้รับพวงมาลัยดอกอุบลดอกมะลิและดอกลำดวนแล้วประดิษฐานไว้บนกระหม่อมบนศีรษะฉะนั้น และรับรองว่าจะไม่ก้าวล่วงตลอดชีวิต จะเห็นได้ชัดว่าการที่พระองค์ทรงห้ามถึงสามครั้ง ครั้งแรก เพื่อทดลองทรงเร่งเร้าพระนานางซึ่งเป็นขัตติยนารีและเจ้าหญิงศากยะผู้บริวารซึ่งเป็นสุขุมารชาติว่าจะเข้มแข็งอดทนอดกลั้น พอที่จะมาบวชปฏิบัติสมณธรรมอันยากลำบากได้เพียงไร ก็ประสบความสำเร็จสมพุทธประสงค์ โดยพระน้านางถึงก็ลงทุนปลงพระเกศานุ่งห่มเหลืองเดินธุดงค์ด้วยเท้าเปล่าไม่สวมรองเท้า เดินทางข้ามเมืองมาจากกรุงกบิลพัสดุ์ไปยังกรุงเวสาลี ลำบากตรากตรำมาก มาประทับยืนทรงกันแสงขอบวช ตอนนี้ก็ถึงบทบาทของพระอานนท์ ซึ่งพระพุทธองค์ทรงทราบดีว่าเคารพรักในพระนางประชาบดีโคตมีในฐานะเป็นพระเจ้าป้า และก็เป็นผู้มีความกตัญญูอย่างสูงที่จะเข้ามาเชื่อมต่อให้บรรลุพุทธประสงค์ โดยไปปลุกปลอบให้กำลังใจแก่พระน้านางให้คลายความเศร้าโศกแล้วเป็นผู้กลับมาเร่งเร้าพระองค์ให้ประทานบรรพชา ถึงกับกล้าหาญบรรยายความกตัญญูถวายพระพุทธองค์ว่า พระมหาประชาบดีโคตมีไม่ใช่ใครอื่นนะ นี่คือพระแม่นาผู้ถวายน้ำนมจากถันเลี้ยงพระกุมารแต่แรกสมภพ ประหนึ่งว่าพระพุทธมารดา จึงควรอย่างยิ่งที่จะอนุเคราะห์โดยแท้ นี่คือจุดเด่นในดวงใจของพระอานนท์ยอดเลขานุการของโลก พระอานนท์จึงเป็นจักรกลสำคัญเชื่อมต่อให้เกิดสถาบันภิกษุณีด้วยประการฉะนี้ โปรดติดตามตอนต่อไป